สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาลองเล่น <laughs> ให้แมปรถถังที่อยู่ในRoblox นะครับผมซึ่ง มันยังไงวะแบบ มันก็คล้ายๆเหมือน World of Tanks นะครับผม World of Tanks ใช่ๆมันก็คล้ายๆเหมือน World of Tanks นะ โอ้ ไหนวะศัตรูอยู่ไหนวะ ไม่รู้ว่าฝ่ายเราอยู่ไหนบ้างเนี่ย เพราะนั่นไงเพื่อนเราจะขึ้นสีฟ้าๆครับทุกคน โอ้ยมึงจะขับไปไหนวะเนี่ย ไงมาตรงนี้ ตูม โอ้เจ๋งว่ะ ยิงต้นไม้ต้นไม้ล้ม เราเป็นรถถังกากนะครับผม ไม่เจอรถถังศัตรูเลยนะ โอ้เวลาลบ15 นาทีบ้าบอคอแตก แบบใน Roblox เนี่ยนะรถถังใน Roblox เนี่ยนะ15 นาทีทุกคนดูดิ ให้เวลาเยอะอยู่นะ เฮ้ย map ค่อนข้างกว้างนะ ไป แต่การควบคุมมันยังดูแบบ ไม่ลื่นไหลเท่าไหร่นะทุกคน ไม่เห็นใครเลยว่ะ ใครไม่โดนแน่เลยอย่างเงี้ย ตายแน่ๆ โอ้โห ไม่เห็นใครเลย จนกว่าจะจบไม่ใช่จนกว่าจะจบ แมตช์นี้ จะได้ยิงเปล่าวะ ไม่เห็นซากคันเลยรถถังศัตรูอะ ไหนก็ไม่รู้เนี่ย หาศัตรูก่อนตอนนี้ ก็สุดแล้วว่ะอันนี้แบบแล้วทุกคน ไปเดี๋ยวคงต้องได้เจอศัตรูแน่ โอ้ย <laughs> ไอ้บ้า โอ้ ผมยังไม่ได้แบบเล่นอะไรเลยออกมา <sighs> เรียบร้อยครับผม ผมแตกครับ เข้านี่นี่ไปไหม โอเค มาลุยกันต่อครับผม โอ้ คราวนี้ โอ้ เราเป็นปืนกลว่ะทุกคน ก็อย่างเจ๋งเลย เฮ้ย เหมือนเราตายแล้วเกิดใหม่ได้นะ แต่เราได้เป็นยานพาหนะแบบชนิดอื่นว่ะ ไม่ใช่แบบรถถังเมื่อกี้เนี่ย เออ น่าสนใจดี น่าสนใจดี โดนยิงทีเดียวเมื่อกี้เนี่ยแตกเลยครับผม ใครเจออะไรบ้างวะ โอ้ เรายังไม่เจออะไรเลย เดี๋ยวผมขอแมปตรงนี้ก่อน ซูมก่อน ไม่เจอศัตรูเลยว่ะ จะไหนจะ โจมตีโดนบ้างวะเนี่ย ผมไม่เห็นใครเลยว่ะ เฮ้ย ไง ไง เรียบร้อย แตกครับผม เฮ้ย เห็นแล้ว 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 เมื่อกี้นี้ อ้าว <laughs> แตก มันแตกว่ะทุกคน ได้แล้ว ทำได้แล้ว ผมจริงมาได้แล้ว เริ่มเกมมาผมทำได้แล้ว2คัน เก็บได้2คัน ขอหลบตรงนี้ก่อนนะครับผม เพราะมันคงไม่เห็นผมนะ ผมไม่เห็นผมนะ โอ้ เดือดมากเลยทางนู้น โอ้โห เดือดมาก ตามตุ้มตาม เอาอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ไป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  ไหน โอ้เรียบร้อย ไปดิ เราไม่กล้าไปเท่าไหร่นะ กลัวโดนแต่กลัวแตกไง รถของเรามันยิ่งอืดด้วย ล็อกไปตามกำแพงนี้แล้วกัน โอ้ข้างในเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้เห็นแล้ว นั่นเป้าหมายถูกทำลาย <laughs> เฮ้ยหนุกดีว่ะ แบบ Roblox มันมีแบบแนวนี้ด้วยวะแนวรถถังอะตลกเลยวะ จัดการไปแล้ว3คัน เรียบร้อยชนะว่ะ ไหนวะผม ฆ่าโอ้ผมฆ่าได้3คันว่ะโอ้แต่ว่าไม่โหดหรอกว่าเขาฆ่าได้ประมาณ9คันแน่ โอ้นี่ผมโหลสุดใช่ไหมเนี่ยเอาอีกคันนึงแล้วกัน โอ้รถถังอะไรดีวะ รถถังหนัก ไม่เอาขอเอารถถังเบาแล้วกัน เอาไอ้ปืนกลนี่แหละสนุกดี มา โอ้ยยิงรัวเลยโหไอ้รถถังเมื่อกี้นี่ทำไมมันเล็กจังเลยวะ เล็กเกิน โอเคมา ทุกคนอยู่ไหนบ้าง ชนแม่งเลย ชนหมดไม่ชนลูกเคย ครับผมขอแอบตรงนี้ก่อน ว่ามันคงไม่เห็นผมนะ พอแอบยังไงก็ไม่ได้เว้ยมันยังอยู่ไกลมาก ออกไปตรงนี้เลยแล้วกัน ผมขออ้อมไปตรงนี้เลยนะกัน โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปมันเห็นผมได้ไงวะ ไป เล่นใหม่ เอารถถังอะไรดีวะ เอารถถังหนักแล้วกันทีนี้ คนมันแอบเก็บผมมาเมื่อกี้นี้ กดบ้ามาก อันนั้นมันอะไรวะ ถังเพื่อนเปล่าหรือว่ารถถังวะ โอ้ย แล้วมา เฮ้ยเรียบร้อย <laughs> เราช่วยยิงว่ะปืนเรามันแรงไม่พอ เฮ้ยเหมือนเราจะเสียเปรียบอยู่นะตอนนี้ โอ้โห ออกมาตรงนี้แล้วกัน ไปม่วงหมดเลยตอนนี้ ที่นี่เหมือนเห็นนะ หายไปไหนแล้ววะผมจะกะว่าจะดักหลังมันอะ ไปไหนแล้ววะ โอ้ตาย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 ตอนนี้แพ้แน่ๆเลย อุ้ย โอ้ยเว้ย แรงจังเลยว่ารถถังอะไรวะ โอ้ตายตายไม่ไหวมันวะ โหดมาก รถถังนี้แล้วกัน ไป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  มองไม่เห็นศัตรูเลยว่ะ โอ้ยเราจะแพ้แน่ๆเลย เอ้าเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย ไปทุกคน ไม่เป็นไร แพ้ไม่เป็นไรเล่นใหม่ครับผม